เสียเวลาอิบอาย โฆษณาเยอะมาก โฆษณาหัวดอก ไม่สนุกเลยมีแต่โฆษณา ถ้าปรับเอาโฆษณาออกจะกลับมาเล่นเกมกากมากๆๆๆๆโฆษณาเยอะซิบหายเด้งทุกนาทีทำเฮอะไรไม่ได้เลยกากจัดเห็นชมกันขนาดนี้ มีที่ไหน Basgamer จะไม่เล่น เราต้องให้เห็นกับตาว่าเกมมันดีจริง
เอาวะเอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer ครับวันนี้เรามาลองเล่นเกมนี้กันครับเป็นเกมที่โดนด่า <laughs> เรามาดูกันว่ามันโดนด่าเรื่องโฆษณาเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าว่าโฆษณามันเยอะมากแล้วเกมมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะไรเงี้ยดูดิว่าจะมีโฆษณาเยอะอย่างที่เขาว่าไหมแล้วก็ดูดิว่าตัวเกมเป็นยังไงนี่คือร้านอินเทอร์เน็ตของเรานี่คือคอมพิวเตอร์ของเราเราสามารถซื้อโต๊ะคอมได้โอ้โหอันนี้คือสั่งซื้ออย่างนี้เลยอ๋อนี่คือโต๊ะคอมเหมือนแบบเวลาร้านเน็ตมันจะมีเครื่องแม่ไงไอ้นี่คือเครื่องแม่ใช่ไหมอ่าฮะและนี่คือร้านเน็ตของผมและร้านเน็ตของผมก็มีเก้าอี้กับโต๊ะนั่นแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อคอมพิวเตอร์กันใช่ป่ะนี่คอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์กดซื้อเลยหน้าจอมาการ์ดจอด้วยการ์ดจอ4 กิกคีย์บอร์ดแบบธรรมดาเมาส์แบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็แผ่นรองเมาส์โอ้โหแผ่นรองเมาส์มันดูดีจังวะหูฟังแบบธรรมดาธรรมดาเรียบร้อยแล้วครับของมาแล้ว เอาวะ1โฆษณา1ผลิตภัณฑ์โดนแล้วนะ1โฆษณาแล้วนะเฮ้ยมี footprint ไอ้นี่ผีแน่นอนแล้วเราก็แกะกล่อง เปิดมาแล้วว้าวนี่คือเคสคอมพิวเตอร์แล้วก็มาวางไว้คือกูต้องหันทุกกล่องเลยว่างั้น Holy shit มันต้อง slow life ขนาดไหนวะเนี่ยจริงมึงต้องมีเวลามึงถึงจะเล่นเกมนี้ได้อ่ะโอเคใส่การ์ดจอมึงช่วยแบบประกอบให้กูได้ไหมให้เดานะพี่คิดว่าพอประกอบคอมเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโฆษณาแม่งเด้งอีกคีย์บอร์ดสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านเกมนะครับเกมนี้น่าจะช่วยคุณได้แผ่นรองเมาส์ใช่ไหมแม่งเหมือนเนื้อแดดเดียวเลยเรียบร้อย well done อันนี้เปิดร้านแล้วใช่ไหมเนี่ยเกมอ๋อต้องซื้อเกมด้วยเปิดร้านเกมไม่มีเกมจะเปิดร้านเกมทำบ้าอะไรล่ะแต่โฆษณามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะเว้ยทีนี้เราก็เปิดร้านแล้ว มาแล้วครับ1คนครับ customer กดเลยอยากเล่นเกมใช่ไหม ผู้หญิงผู้ชายมันมาแล้วไอ้โฆษณาอีกหนึ่งโฆษณา run มาแล้วกูก็ต้องรออีกเอ้ากดครับกดครับกดครับโดนไป2โฆษณาแล้วตอนนี้กำลังจะเพลินๆโดนโฆษณาเอ้ย ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูเดินไปหาลูกค้าเฉยๆมึงจะมีโฆษณาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแค่เดินดูแค่เดินดูโอ้โหมึงเล่นเกมยิงโดยไม่จับเมาส์ได้ยังไงวะเนี่ยเช็ดเค อันนี้หลอดน่าจะเป็นแบบชั่วโมงละ10 บาทเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่วางเงินไม่กูยังไม่ให้ดาวมึงตอนนี้เชี่ยมึงเอาเงินมาวางอย่างนี้เลยเหรอวะมึงเหมือนมันเป็นแบบว่าเชี่ยลูกค้ามาเฟีย พกเงินมาเยอะอิสราอูดแถวนี้มีอูดเดินไปเดินมาด้วยโอเคอยากเล่น Ghost War ได้จัดไปอยากเล่น Ghost War อะไรอ่ะ 7.99 ดอลอันนี้คืออะไรอ๋อ อันนี้คือถ้ากดซื้อไปแล้วเราจะได้เซ็ตคอมพิวเตอร์นี้เลยมึงยังไม่ได้บอกเลยว่ากูได้แล้วมันดีอะไรยังไงกูว่านะมึงปล่อยให้กูซื้อแล้วก็แบบลดโฆษณาดีกว่าน่าจะ work กว่าเกมเดิมครับแนวเล่นเหมือนเดิมคือทุกคนที่เล่นเกมยิงใช้คีย์บอร์ดหมดแล้วมึงให้กูซื้อเมาส์มาทำไมเฮ้ยลูกค้าครับอยากเล่น Call of Mobile มันคือเกมโทรศัพท์มือถือแล้วมึงเดินมาร้านคอมพิวเตอร์ทำหอกหักอะไรอ๋อเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ <laughs> กลับไปอีเวนตะไลว่ามึงมา <laughs> ไม่ได้มาเล่นเกมเหมือนมึงมาตอบเมลอะ อ๋อต้องซื้อเกมใหม่มันบอกมันแจ้งเตือนให้ซื้อเกมใหม่ก่อน โอ้โห แหมใจเกเรเลยกูโดนโฆษณานี้ไปซื้อเกมซื้อเกม เฮ้ยไอ้นี่มัน Red Dead Redemption นี่ Red Dude Red <laughs> เฮ้ยมึงอ๋อ Call of Mobile อยู่นี่ โอ้ยเฮีย Red Dead Redemption นี่มึงเอาอ๋อภาค 3 ด้วยไม่ใช่ภาค 2 โอ้โห ไอ้นี่แม่งเป็นเกมมาก่อนการเลยนะเนี้ยเกมบางเกมอ่ะมึงก็แบบคิดเอาเองก็ได้นะบางครั้งไอ้เฮียแล้วอย่างงี้มึงยังจะมาขายแพ็คแบบ7ดอล8ดอลเนี่ยมึงบ้าเปล่าฮัลโหลว่าไงครับคุณลูกค้าอยากเล่นเกม Ghost War เอาเลยครับเชิญตามสบายไอ้ด้านขวาเหลืองๆมันคืออะไรวะเนี่ยกดเข้าไปเอาเงินจริงซื้อได้เนี่ย2-3 ดอล4ดอล5ดอล ไอ้เหี้ยใครซื้อบ้างวะเอ้ยเผื่อมีคนชอบไงแบบว่าอยากเปิดร้านเกมจริงๆอ่ะมันไม่มีให้ซื้อแบบ no ad หรอคือแบบเล่นแบบไม่ต้องมีโฆษณาไงมันก็เพลินๆนะมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเกมเนี้ยก็ว่าโอเคนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็ไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะเปิดร้านเน็ตที่ต่างประเทศไงก่อนที่จะเปิดที่ไทยลองมาเปิดที่นี่ก่อนอ่ะ โอเคไป เดี๋ยวมันไม่มีให้ซื้อแบบลบ ad เหรอวะอ่ะกูข้องใจมากเลยกูขอไปดูซิมันมีแบบลบ ad อะไรอย่างงี้ไหม อะไร กูจะเข้าหน้า setting มึงยังโฆษณาให้กูอีกมึงเอาทุกช่องทางเลยเนาะกูว่าไอเกมที่โฆษณามาเนี่ยน่าเล่นกว่าเกมที่กูเล่นตอนนี้อีกกูลองไปหน้า home นะดูดิว่ามันมีมันไม่มี โอ้โหแล้วมันมีเกมเครือของมันด้วยนะไอ้เชี่ย มันไม่มีให้เราซื้อแบบลบ ad เว้ยคือเราต้องเล่นแบบมี ad ไปเรื่อยๆอ่ะกูลองให้มึง5ดาวดูเกมดี เพื่อเวลาเราให้ feedback ไปแล้วเนี่ยโฆษณาจะหายไปเยอะตัวเกมก็มีประมาณนี้แหละอ๋อสนุกจังเลยไอ้สันขวานไอ้สลัดผักนั่นแน่ offer มาอีกแล้ว เกมเมอร์ offer 4.99 ดอล มึงก็แบบหยอดมาเนาะและมึงก็มีโฆษณาอีกกูยอมแพ้ในโชคชะตาที่กูไม่น่าหาเรื่องเลยกูยอมแพ้ในการตัดสินใจครั้งนี้และผมก็ยอมแพ้ในสิ่งที่ developer เกมนี้ทำกับผมคือมึงไม่มีอะไรให้กูซื้อเพื่อลบ ad แต่มึงก็ยิง ad มาเรื่อยๆเสือกยังมีให้กูเติมเงินจริงอีกว่าคนที่เติมเกมนี้มันต้องอินดี้ที่สุดแหละกูว่านะ Red Dude Red Dude <laughs> ขนาดเกมเนี่ยมึงยังเอาปกเกมอื่นมาใส่เลยไอ้สันขวานไอ้สลัดผักไอ้กล้วยทอดพอจากแม่งมึงออกจาก โทรศัพท์กูไปเวนตะไล